ไอ้อ๊อทำอะไรอะ จะขโมยทีวีกูเหรอฮะ
เออ
มึงจะขโมยทีวีกูเหรอ
ไม่ใช่นะครับแม่คือผมนั่งดูทีวีอยู่แล้วทีวีมันดับครับผม
ดูอะไรดูอะไรให้มึงฮะ
อืม ว่า ใครวะ ฮัลโหลครับ อ้าว พี่โอ๊ตเหรอ เฮ้ย พี่โทรมาได้ไงอะ อ๋อเหรอ โอเคพี่ดีใจด้วยนะ อ๋อ ได้พี่จะมานอนกี่คืนก็ได้ โอเคครับ ได้พี่เดี๋ยวเจอกันนะพี่นะ สวัสดีครับ เฮ้ย นอกได้ไงวะ ไปจัดที่นอนให้มันเดี๋ยวเว้ย พี่โอ๊ต
ดิม
เอ้า พี่โอ๊ตมาแล้วเหรอเฮ้ยนั่งก่อนพี่มาโอ้โหเป็นไงวะฮะ
ดีใจเลยที่ได้เจอแกเนี่ย
เฮ้ยผมก็ดีใจแล้วพี่อะสบายดีนะ
สบายดี
แล้วกินอะไรยัง
จังเลย
เหรอเอางี้เดี๋ยวผมจัดบ้านเสร็จเดี๋ยวเราไปกินข้าวข้างนอกกัน
ไม่เป็นไรหรอกเกรงใจมึงอะ
เฮ้ยเกรงใจอะไรเราคนกันเองพักให้สบายนะพี่เดี๋ยวผมไปเอาน้ำให้นะแป๊บนึง
ขอบใจ
รอแป๊บนึงพี่
โอ้ยบ้านไอ้ดีมนี่มันใหญ่มากเลย ทีวีตู้เย็น เบ้อเร่อเลยอะ
พี่โอ๊ต กินน้ำก่อน
ขอบใจเว้ย
ไม่ต้องเกรงใจนะพี่พี่อยู่ได้ตามสบายเลย
ยังไงก็พี่ก็คงต้องขอรบกวนเองสักพักนะดีมนะ แล้วถ้าพี่หางานทำได้เนี่ยพี่ก็จะรีบย้ายออกไปเลย
ผมบอกแล้วไงพี่เรามันพวกกันคนกันเองนะอยากอยู่กี่วันอยากอยู่กี่อาทิตย์เนี่ยแล้วแต่พี่เลย
ขอบใจมาก
ดีม
เอ้าแม่
ดี นี่แม่ว่าแม่จะออกไป
นี่เดี๋ยวเพิ่งพูดนี่พี่โอ๊ตมา
อ้าว ไอโอ๊ต
สวัสดีครับแม่
มาไงเนี่ย
ก็เดินมาละมั้งนี่แม่เดี๋ยวพี่โอ๊ตเนี่ยมันจะมาอยู่กับเราสักพักหนึ่งนะพอดีมันยังหางานทำไม่ได้
อะไรนะ มันจะมาอยู่กับเรา
ใช่
มันจะมาอยู่บ้านเราเนี่ยนะ
ใช่
นี่เองจะบ้าไปหรือไงฮะนี่มันขี้คุกขี้ตารางมันเพิ่งออกจากคุกมาเนี่ยมันจะมาอยู่บ้านเราได้ยังไงแม่ไม่อนุญาต
แม่ พี่โอ๊ตไม่กลับตัวกลับใจแล้ว
นี่ดิแม่จะบอกอะไรให้นะไอ้คนขี้คุกขี้ตารางเนี่ยนิสัยโจรมันก็เป็นโจรวันค่ำอะยังไงแม่ก็ไม่อนุญาต ครั้งก่อนเนี่ยคดีกระชากสร้อยอะฮะก็เพิ่งต่อไปแล้วนี่อะไรจะมาอยู่บ้านฉันชาวบ้านชาวช่องเขารู้เข้าเนี่ยแม่เนี่ยไม่โยนโวยทั้งซอยเลยเหรอ
แม่ก็อย่าไปคิดอย่างนั้นดิไม่มีใครคิดอย่างนั้นกับแม่หรอก
เอ้า
พอเถอะ กูว่าแม่มึงก็พูดถูกนะเว้ย ถ้าเป็นกูกูก็ คงไม่ให้พวกขี้คุกเข้ามานอนเข้ามาอยู่ในบ้านหรอก
โอ้
เอาเป็นว่า เดี๋ยวพี่ไปหาที่อยู่ใหม่เองแล้วกัน ยังไงก็ขอบใจนะเว้ย
นี่พี่ไม่ต้องไปไหนอ่ะพี่นอนมันที่นี่แหละผมอนุญาต
อุ้ยไอ้ดีมนี่พูดไม่รู้เรื่องเลยนะเองนี่นะได้อยากจะให้มันนอนก็เชิญเลยแต่ถ้ามาก่อปัญหาเมื่อไหร่นะฉันแจ้งตำรวจเอามันเข้าคุกอีกรอบนึงแน่
โอ้แม
อุ้ยเองนี่พูด่ไม่รู้เรื่องเลย เห็นหน้าแล้วหมั่นไส้
ยิ่งแก่ยิ่งบ่นนะแม่นี่
ไอ้ดีม บอกตรงนะเว้ย พี่ไม่สบายใจเลยเห็นเองกับแม่ต้องมานั่งทะเลาะกันเนี่ย
เขาก็เป็นอย่างนี้แหละพี่ เอานะไม่ต้องห่วงผมไม่ให้พี่ลำบากหรอก อ่ะต่อเดี๋ยวผมไป หาอะไรมาลองท้องให้พี่ดีกว่าขนมไหมขนม
อ้าวเฮ้ย ทำไมมันดับไปได้วะ เป็นอะไรของมันวะเนี่ย
ไอ้อ๊อดทำอะไรอ่ะ จะขโมยทีวีกูเหรอฮะ
เออ
มึงจะขโมยทีวีกูเหรอ
ไม่ใช่นะครับแม่คือผมนั่งดูทีวีอยู่แล้วทีวีมันดับครับผม
ดูอะไรดูอะไรให้มึงฮะนี่กูเห็นอยู่นะมึงกำลังจะยกทีวีกูไปเนี่ยฮะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแม่ ผมไม่ได้เอาทีวีไปจริงๆนะครับแม่
ไม่รู้ล่ะกูบอกแล้วไงว่าอยู่บ้านกูนะมึงอย่าก่อเรื่องไม่งั้นนะกูจะแจ้งตำรวจจับกูจะโทรหาตำรวจเดี๋ยวนี้แหละ
อะไรกันแม่เสียงดังเลยอะไร
เดมดูเพื่อนแกนี่เนี่ยไอ้โอ๊ตเนี่ยมันจะขโมยทีวีบ้านเราไปเนี่ย
ไม่ใช่เว้ยดิมคือกูนั่งดูทีวีอยู่ดีๆแล้วก็ทีวีมันดับกูก็แค่จะมาดู
โอ๊ยไอ้โกหกไอ้ขี้คุก
แม่ พอแล้วนะไอ้พี่โอ๊ตไม่ได้ทำหรอกเชื่อผมดิ
ไอ้เดมนี่มึงบ้าไปหรือเปล่าเนี่ยแม่พูดเองไม่เชื่อเอ็งกลับไปเชื่อไอ้คำพูดไอ้คนขี้คุกขี้ตารางแบบเนี้ยน่ะเหรอนี่กะโหลกเองนะมีสมองอยู่บ้างหรือเปล่าฮะ
โอ้ยแม่ พอแล้ว นี่ ผมมีความจริงจะบอกแม่
เฮ้ยไอ้ดิมอย่าพูดนะเว้ย
อะไรอะไร ความจริงอะไร เอา
ไอ้ พี่โอ๊ตอะมันไม่ใช่โจรกระชากสร้อยหรอก ผมนี่แหละเป็นคนทำ
อะไรนะ
เฮ้ย เฮ้ย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย
ไอ้ดิม
เฮ้ยพี่โอ๊ต
มึงวิ่งหนีอะไรมาเนี่ย
คือผมไปกระชากสร้อยเขามาพี่
แล้วทำไมมึงทำอย่างเงี้ย
คือผมไม่รู้พี่ผมขาดสติไปหน่อยอะแต่ผมต้องการใช้เงินจริงๆนะพี่
เอางี้มึงเอาสร้อยมาให้กูแล้วมึงหนีไปเลย
จะดีเหรอพี่
เออเอามาเถอะนะเอามาไปแล้วมึงหนีไปเลย
ตำรวจจะมาแล้วนะพี่
เออไป
ก็ได้พี่
ผมยอมแล้วครับ
สรุปแล้วเนี่ย เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละแม่ผมเป็นคนทำเอง พี่โอ๊ตมันรับผิดชอบแทนผมอะ
คือวันนั้นนะผมเห็นว่าไอ้เจ้าดีมมันจะได้ทำงานที่บริษัทใหม่ แล้วผมก็เชื่อว่าน้องมันทำไปนะเพราะว่ามันขาดสติจริงๆผมเองผมก็ไม่อยากให้น้องมาเจออะไรที่แย่ๆแบบนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งช่วงนั้นผมเองก็ชีวิตก็ระหกระเหเร่ร่อน ผมก็เลย ตัดสินใจทำแบบนั้นครับแม่
เฮ้ย
แม่จะด่าผมจะดุผมยังไงก็ได้นะแต่ แม่เชื่อเถอะ พี่โอ๊ตไม่เกี่ยวหรอก
ยิ่งพูดอย่างนี้ยิ่งหมั่นไส้จะมัน เฮ้ย ช่างมันเถอะ เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วจะทุบจะตีจะลงโทษอะไรเองน่ะมันก็คงไม่ได้แล้วล่ะ นี่แม่ขอโทษนะที่แม่เข้าใจผิดนะโอ๊ต
ไม่เป็นไรครับแม่
แต่เหตุการณ์แบบนี้มันก็ทำให้แม่รู้นะว่าเพื่อนแท้เป็นยังไง ไอ้เพื่อนแท้อย่างเองอย่างเงี้ย มันหาได้ยากนะมันไม่ได้หาง่ายๆที่เขาบอกกันว่าเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายาก มันก็เป็นจริงนะโว้ย
โอ้พูดดีนะแม่เนี่ย
ขอบใจเองมากนะ ทำเพื่อลูกแม่เนี่ยขอบใจจริงๆเลยนะลูก
ครับ
แล้วดีมแม่ก็ต้องขอโทษนะที่เข้าใจเองผิดน่ะ
แม่จะมาขอโทษผมทำไมผมมันต้องขอโทษแม่ที่แบบ ทำอะไรแล้วผมไม่ได้บอกแม่
เอานะเรื่องมันผ่านมาแล้ว โอ้เองจะอยู่บ้านแม่เนี่ยอยู่สักกี่วันกี่ปีกี่เดือนก็ได้เลยนะลูกนะตามใจไม่ต้องเกรงใจแม่เลยนะและไอ้เรื่องงานอะไรน่ะเองไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวแม่เนี่ยจะไปฝากพาเองไปฝากกับพ่อเพื่อนดีมเขาให้เองทำงานที่นั่นเลย
จริงเหรอครับแม่
จริงสิ
ขอบคุณมากเลยครับแม่
เอ้ยไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
แล้วว่าแต่เพื่อนพ่อดีมเขาทำงานที่ไหนเหรอครับ
เพื่อนพ่อดีมก็ทำงานอยู่ที่บริษัทบางรักชาแนลโอ้
อืม
ยเขาเป็นคนน่ารักน่าเอ็นดู ใจดีมากๆเลยนะลูกเอ้ยเองนะเตรียมเนื้อเตรียมตัวไปเจอเพื่อนพ่อดีมเขาได้เลยนะ
ขอบคุณแม่อีกครั้งนะครับ
จ้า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 
happy <laughs> ได้แม่
พาเพื่อนไปด้วยล่ะ ไปหาเสื้อผ้าให้เพื่อนเขาด้วยนะ
โอ้โหพี่ต้องเปลี่ยนทั้งตัวจะบอกให้ โทรมนะ <laughs> ไปแม่กินข้าวดีกว่า